สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าแจ็กสันโฮลกันบ้างไหมครับ จับตาดูกันให้ดีนะครับ เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ การประชุมที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกกำลังจะเกิดขึ้นครับ และการประชุมที่ว่าคือแจ็กสันโฮลแจ็กสันโฮลคืองานประชุมที่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 1978 และทำไมการประชุมนี้ถึงสำคัญนัก คำตอบก็คือ นี่เป็นการรวมตัวกันของผู้ว่าแบงก์ชาติ หรือผู้ว่าธนาคารกลางของทั่วโลก เรารู้กันดีอยู่แล้วครับ ว่าธนาคารกลางคือผู้กำหนดเป็นกำหนดตายให้กับเศรษฐกิจของโลก ประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา อย่างโจโรมพาเวล คือหัวใจสำคัญของการประชุมนี้ เพราะในธนาคารกลางสหรัฐ มีนโยบายอะไรออกมา ก็จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งโลก และเรารู้กันดีอยู่แล้วครับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ แม้ว่าจะเป็นสงครามการค้า หรือสงครามอิสราเอลฮามาสและในอดีตที่ผ่านมาครับ ในตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีของสหรัฐ ทรัมป์กับพาเวลไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวกับดอกเบี้ย และในอดีตที่ผ่านมาครับ พาเวลประกาศขึ้นดอกเบี้ยในปีพ.ศ. 2018 ทำให้ทรัมป์ไม่พอใจกับการขึ้นดอกเบี้ยสูง ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น จึงไปกระทบกับนโยบายกำแพงภาษีของตัวเอง สำนักข่าวหลายๆสำนักนะครับ กล่าวว่าพาเวลอาจจะใช้เวทีนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของเขา ว่าจะมีการปรับลดเป็นเท่าไหร่และในช่วงเวลาไหน ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างๆก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดในช่วงเดือนกันยายน จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องจับตามองกันต่อไปครับ แต่ผู้สังเกตการธนาคารกลางก็คาดหมายว่าพาเวลจะไม่ประกาศอะไรออกมาแบบตุ้มต้ามในช่วงการประชุมสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เพราะมันอาจจะส่งผลช็อกโลกและตลาดมากเกินไป ในเวทีการประชุมแจ็กสันโฮลนี้ มีผู้เข้าร่วมแค่100 กว่าคนครับ แต่ล้วนเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือกลุ่มนโยบายหลักของประเทศทั้งสิ้น ที่นี่เคยเป็นที่ถกวิกฤตใหญ่ๆของโลกหลายหนมาแล้วครับ รวมไปถึงวิกฤตต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นในไทยในปี 1997 วิกฤตพักชำระหนี้ของรัสเซีย หรือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่ทำเอาสหรัฐอเมริกาเกือบล้มทั้งยืนไปด้วยครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกราบรื่นปกติ การประชุมนี้ก็คงจะไม่มีอะไรน่าสนใจครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน เราทราบกันดีอยู่แล้วครับ หลายฝ่ายเขาก็เลยกลัวกันว่า เศรษฐกิจอาจจะถดถอยในระดับโลก การประชุมแจ็กสันโฮลนี้จึงเป็นที่จับตามองอย่างมาก ว่าเมื่อมันสมองของโลกไปรวมกันอยู่ที่นั่น จะช่วยให้สถานการณ์เศรษฐกิจและการเงินของโลกดีขึ้นได้หรือเปล่า จะมีมาตรการหรือนโยบายใหม่ๆ ออกมาบ้างหรือไม่ และที่มาของคำว่าแจ็กสันโฮลนี้ครับ มาจากเดวิดแจ็กสันซึ่งเป็นนายพรานล่าบีเวอร์ในแถบเทือกเขา ซึ่งเป็นเทือกเขาที่สลับทับซ้อนภายในสมัยก่อนครับ เวลาเดินผ่านจุดแถวนี้จึงต้องเดินทางมุดลงไปตามซอกเขาหรือซอกหิน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรู จึงเรียกแถบนี้ว่าโฮ และในงานประชุมนี้ครับผมจะจัดขึ้นในวันที่ 22 23 และ 24 สิงหาคมนี้ครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ